อัปเดตใหม่นะครับสำหรับหน้าปริ้นสติกเกอร์บาร์โค้ดของเรานะครับตอนนี้เราสามารถสินค้าให้ไม่มีบาร์โค้ดทั่วไปครับแล้วก็สามารถทำได้เหมือนเดิมแล้วก็ยังสามารถทำงานกับเครื่องชั่งได้อีกด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าต้องกดยังไงและทำงานยังไงบ้างนะครับสำหรับหน้าปริ้นสติกเกอร์แบบใหม่นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยเข้ามาแล้วนะครับอย่างที่เห็นเลยว่าเราก็จะมีถึง3โหมดเลยทีเดียวก็คือโหมดพิมพ์แบบปกติโหมดแบบ manual scale ก็คือเครื่องชั่งแบบกรอกน้ำหนักนะครับ ก็คือเครื่องชั่งแบบนี้แหละก็คือแบบส่งน้ำหนักมานะครับแล้วก็ไอ้โหมดนั้นก็คือแบบบาร์โค้ดครับก็คือเครื่องปริ้นสติกเกอร์แบบใหญ่ของเครื่องชั่งน้ำหนักนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูว่าจะทำยังไงให้มันปริ้นออกมาได้ทั้ง3แบบกับเครื่องปริ้นนี้เลยนะครับเครื่องปกติเราก็จะใช้โหมดปกตินะครับเราก็ติ๊กว่าปกติแล้วเราก็สแกนบาร์โค้ดหรือค้นหา เลขบาร์โค้ดได้เลยนะครับหรือว่าค้นหาจากชื่อก็ได้โอเคอันนี้ผมมีสินค้าตัวนี้นะครับ10001เป็นหอมนะครับแล้วเราก็เลือก1ดวงนะครับแล้วเรากด enter ไปโอเคบาร์โค้ดที่จะได้ออกมาก็คือ10001ธรรมดาเนี่ยครับเป็นหอมราคาก็50 บาทนะครับต่อไปโหมด manual scale ก็คือเครื่องชั่งกรอกน้ำหนักนะครับแบบว่าเราจะปริ้นใช้กับเครื่องชั่งนี้นะครับซึ่งเจ้าเครื่องชั่งเนี่ยมันจะต้องมีหัวติดมาด้วยครับก็คือผมตั้งไว้99นะครับที่หน้าตั้งค่านี่ครับมันเปิดด้วย99แล้วเราเลือกดูครับแล้วเราก็ใส่เลขบาร์โค้ดตัวเดิมครับ enter แล้วก็ใส่จำนวนดวง แล้วก็กด enter ครับ เราไปดูนะครับนี่ครับมันก็จะมี99ติดหัวมาที่เลขสติกเกอร์บาร์โค้ดที่จะออกมาจากเครื่องปริ้นนี้ด้วยนี่ครับเวลาเราสแกนขายนะครับมันก็จะทำให้เข้าเป็นโหมดชั่งน้ำหนักทันทีนี่ครับ คือระบบมันก็จะได้รู้ว่าโอเคมี99เปิดหัวแล้วก็ตามด้วยเลขชื่อสินค้าอย่างนี้ครับมันก็จะเป็นสินค้าที่ต้องรับน้ำหนักจากน้ำหนักเครื่องชั่งนั่นเองครับ ต่อไปนะครับแบบบาร์โค้ดสเกลครับเราลองดูโอเคบาร์โค้ดสเกลนี่ก็คือแบบมันก็จะติดหัวมาเป็น89แล้วก็ต่อด้วยเลขบาร์โค้ดแล้วก็ต่อด้วยน้ำหนักนั่นเองครับแล้วก็สุดท้ายด้วยจำนวนดวงเดี๋ยวเราลองปริ้นออกมาดูคร่าวๆนะครับว่ามันจะเป็นยังไงโอเค แต่ก็เดี๋ยวสอนรายละเอียดอีกทีเพราะมันสามารถทำงานร่วมกับเครื่องชั่งกรอกน้ำหนักได้ด้วยนั่นเองครับก็คือไม่ต้องพิมพ์กรอกราคาเองอันนี้เราลองพิมพ์กรอกราคาเองไปก่อนนะครับเอ้ยกรอกน้ำหนักไปเองก่อนนะครับโอเคเอาเป็นน้ำหนัก0.5 โอเค แล้วก็จำนวนก็1ดวงโอเคสิ่งที่จะได้มาก็เป็น889เปิดหัวแล้วก็เลขรหัสของบาร์โค้ดสินค้านั้นแล้วก็ต่อด้วยน้ำหนักของมันนะครับผมใส่ไป 0.5 มันก็เลยออกมาเป็น 0.05000 แบบนี้ครับทำให้มันเป็นราคา25 บาทนั่นเองครับผมเราปริ้นทั้งหมดทั้ง3ดวงนี้เลยแล้วเลือกครบละแล้วก็กดพิมพ์ไปเลยครับ โอเคเอามาทั้ง3ดวงแล้วเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆครับอันนี้คือแบบปกติใช่ไหมครับเนี่ย10001เห็นไหมครับมันก็จะยิงได้เลยอันนี้ก็คือเปิดมาด้วย99แล้วก็1001แล้วก็สุดท้ายอันล่าสุดก็เป็น8910010005000ครับอันนี้มันก็จะมีรายละเอียดด้วยว่าเป็นสินค้า50 บาทแต่มันหนัก 0.50 มันก็เลยเป็นราคา25 บาทนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปลองสแกนทั้ง3ตัวนี้เลยกลับมาที่หน้าขายนะครับเราลองสแกนดูเลยอันแรกก็เป็นหอมครับ10001ไม่มีอะไรเปิดหัวมันก็เลยจะกลายเป็นเจ้าหอมอย่างนี้เลยก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็เข้ามา1กิโลเต็มๆเลยต่อไปนะครับแบบ9910001ก็คืออันที่2นะครับเดี๋ยวผมขอต่อเครื่องชั่งก่อนแป๊บนึงโอเคเครื่องชั่งมาแล้วนะครับเราก็ยิงบาร์โค้ดตัวที่2โดยที่เปิดด้วย